ตัวนี้อันสองโลสอง
สองโลสอง หรอ ตั้มชิ้นบางๆนะ คุยผ้าไปแกงนูรี ได้ข้าวว่าแม่ค้าใจดีให้ทราบตูนไปเลย นูรีตะกี้ดีใจวะ เลือแต่ไก่
ปีได้ดุง ลงไม่ได้เลยเดี๋ยวก็น้องให้ลงมาตาวันเลย
มาเลยเหรอ
เออ
อืม
ตั้งแต่เห็นหน้าหลัก
ปีหนังตาบัวก่อน
หนังตาบัวใครบาที่ได้กันหลาน
ตายหลาน
บายบาย
ปีหนังตาบัวเลยก้อยบัวมาเจ๊แต่รุ่นในโล ได้ใครบายหนูตลอดไป ถ้าใครยาวมีมาว่าละนะ ยังเลยรอยโล ทีหลักก็น้องขอบคุณกัน รอย ปีแต่เดียวนะใครมาเอานะ รอยนัดปี
เขาให้บ้างกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งในนู่นมาเบิร์นปลาเราไม่มีเลยน้ำแข็งในนู่นใส่ในนี้ไม่อะไรนะ
นั่งป่าทับที่มึงกดเลย
ใช่แม่แต่เดี๋ยวไอ้ตับตับที่มันก็ไม่ออกเลยนะที่นี่เอาไม่เลยไม่เอาเลย ห้าโลเอาสามโลมันเดือ
วันทุ่ม
อืม เห็นไหมซับชึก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 ปะนี่
ก็ตั้มบางๆไงมาแต่เดี๋ยวมันก็
เออมันเละแล้ว
มันไม่ข่าวกัน
อืม วันนั้นเอา อันนี้ไปให้ก็ว่าร้อยนัดวัวป่ะ
จริงไง
อืม
ตีสู้อ่ะ
อีจู่ว่าลูกเบอร์วัวป่าก็ไม่ค่ายนะก็ก็กินเอง
พอแล้ว
อืม ก็ว่าก็ไม่ค่อยทำค่ายก็จะกินเองซะมา
เออ เมื่อร้อยตัว
ก็ว่ามึงเตรียมชำระเบี้ยร้อยแปดสิบแปดบาท ของในติ๊กต็อกมา
ขายอะไร พออะไร
อืมเนี่ยนี่ก็เขียนว่าเตรียมตัวร้อยแปดสิบแปดบาท
ตั้งอะไรอยู่
เหยียดแม่มันก้าวหน้า
บาป
ตกใจละเช้า
ตกใจยังไล่คำดีใจที่เลี้ยงออกมันจาก
อัลลอฮุอักบัร เดี๋ยวงัวกูหลางัวกูตอแลหลาแต่เดี๋ยวนี้
คนเราก็รู้มันสั้นดานตอนตกใจ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมตอเอามึงเอามึงซับไอ้ข้าวนากูไหม ซับนากูเลย <laughs> มึงว่าจะไม่รู้จักกูเนี่ยเอาจริงๆว่ากูสวยปะ
มึงเคยเห็นหัวมาเลยมั้ย
สวยอยู่ข้าวโป่งบ่หัวบ้านเราลอยดำปี
อะไรมึงอยู่มันปะน่ะ
แต่ว่าปีกูเพิ่ง เรื่องของเท็ดหนังไม่ได้ตันกินกาแฟแม่ตีเปลี่ยนเลยล่ะพี่ เก็บเลยล่ะ ปีปีแล้ววันเย็นค่ายไหนล่ะ
ไม่ใช่ไปไหนไปไหน
อ๋อไอเดียว ปีเดียวปีเดียวด้วยสลา